เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบรรยากาศดีร่มรื่นพื้นที่กว้างขวางนะครับ มีศาลาริมน้ำเรือศาลาท่าน้ำนั่งเล่นรับลมชมวิว ดูปลาปลูกบัวสวยๆได้เลย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์กันได้ ชมพู่นะครับ เก็บผลผลิตมีผลไม้หลายอย่างครับ ดินดีน้ำดีครับ เก็บผลผลิตได้แล้ว พื้นที่หนึ่งไร่ครับ บ้านสวนไม่ไกลตัวเมือง ใกล้ห้าง ซี เจ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าแค่ประมาณ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วมีร้านค้าในชุมชนในหมู่บ้านนะครับ ไม่ไกล ในตัวบ้านสวยสะอาดพร้อมอยู่เลยเลย บรรยากาศดีครับ บ้านสวนพร้อมอยู่ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อย่างนี้เดินทางสะดวกนะครับ ใกล้หมู่บ้านจัดสรร เป็นสไตล์บ้านสวนนะครับ มีปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิด ภายในตัวบ้านมี สอง ห้องนอน สอง ห้องรับแขกครับ สอง ห้องนอนกับ สอง ห้องรับแขก แล้วก็ สาม ห้องน้ำ สอง ห้องครัวครับ โรงรถกว้างมาก จอดรถได้ สาม คันเลยทีเดียว พื้นที่ หนึ่ง ไร่ครับ ตัวบ้านสวยๆ บรรยากาศดีเงียบสงบเป็นส่วนตัว ไม่แออัดไม่วุ่นวาย ตัวบ้านเพิ่งสร้างได้แค่ สาม ปีเท่านั้นเอง บ้านสภาพดีนะครับ สร้างได้แค่ สาม ปี อากาศดีมาก แปลงนี้อยู่กำแพงแสนนครปฐมนะครับ ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ อยู่ใกล้กับมอเกษตรกำแพงแสนครับ ใกล้อบตทุ่งบัวประมาณ สี่ กิโล เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ